สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับผม เป็นเล็บเสือนะครับ หรือมีดควงนะครับ ใบมีดทำจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ด้ามไม้พยุงดำนะครับ ปักหมุดโมเสกและหมุดอลูมิเนียมนะครับ ใบมีดมีโลโก้นะครับ เป็นโลโก้รูปใบกัญชาแล้วก็เขียนว่าช่างต้นนะครับ เป็นโลโก้ประจำตัวผมเองนะครับ ห่างหายจากการตอกโลโก้ไปสองปีนะครับ เป็นผิวไฟดำนะครับ ครับผม เล่มนี้นะครับ ใบยาว สามจุดห้า นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ สันหนา ห้า มิลนะครับ ด้ามยาว สี่จุดสอง นิ้วครับ ครับเล่มนี้นะครับ ราคา สองพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับผม ขอบคุณครับ